ในส่วนของด้านความมั่นคงกันบ้างค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้ส่งต่อความห่วงใยแล้วก็กำลังใจจากทั่วประเทศ สู่ทหารนาวิกโยธินค่ะ ที่ยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยด้วยหัวใจที่มั่นคงค่ะ คุณผู้ชมคะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด มอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 นำเครื่องปั่นไฟ 10 เครื่อง พร้อมน้ำมันเชื้อเพลิงและสิ่งอุปโภคบริโภค ไปมอบให้แก่กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 515 ซึ่งปฏิบัติในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยมีหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1 เป็นผู้รับมอบ การสนับสนุนในครั้งนี้นะคะ มีขึ้นก็เพื่อเสริมขีดความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ห่างไกลนี่แหละค่ะที่การสื่อสาร และภารกิจในเวลากลางคืนต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟเนี่ยก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการดำรงฐานปฏิบัติการให้มีความพร้อมอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะลักลอบเข้ามาทำกระทำไม่ดีไม่ร้ายหรือละเมิดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเครื่องปั่นไฟเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้มอบสิ่งของนะคะ เป็นการส่งต่อกำลังใจจากกองทัพไทย ไปถึงนักรบปิดทองหลังพระ ผู้เสียสละทำงานอย่างหนักในพื้นที่ทุรกันดารเพื่อพิทักษ์รักษาความสงบของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็รักษาเอกราชของชาติอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ